สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็มาส่งรถไทรทันโฟร์วิวตอนเดียวนะคะ วันนี้ที่นำมาส่งเป็นสีดำเกียร์ธรรมดานะคะ พี่ๆที่อยากเห็นตัวอย่างการแต่งสีดำดูตัวอย่างคันนี้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญลูกค้าเลือกรับเป็นโปรโมชั่นที่สุดคุ้มนะคะ โปรโมชั่นชุดแต่งฟรีทั้งคันที่ปุ้ยจัดให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกรับนะคะ วันนี้รับเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเลือกรับเป็นกันชนหน้าของ Outlander นะคะ มาพร้อมกันแข้งด้านล่าง ให้ด้วยนะคะ เป็นกันแข้งสีแดงเป็นแบรนด์ของ Outlander นะคะ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ตัวนี้ปุ้ยติดตั้งเพิ่มให้นะคะ โลโก้ Mitsubishi สีแดง แล้วก็สกู๊ปด้านบนนะคะ ไฟแก๊ปหลังคาค่ะ อ่ามาในส่วนสเปคยางนะคะ ปุ้ยก็มีให้ลูกค้าได้เลือก ไม่ว่าจะเป็นยาง เอ ที อาร์ ที หรือ เอ็ม ที นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นยาง เอ็ม ที มัทเทเลนสำหรับลุยสวนนะคะ บ้างใหญ่ๆ ติดตั้งมาพร้อมแม็กก้านวายขีบดำแดงเท่ๆแบบนี้ ที่เห็นลายนี้นะคะ ติดไปหลายคันแล้วลูกค้าก็ ชอบมากๆเลยนะคะ เป็นแม็กของ Oasis นะคะ บันไดข้างตะแกรงค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะใส่เป็นข้อของ ที ดับเบิลยู ไอ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ มีรังผึ้งลูกเล่นที่เก๋ๆให้นะคะ แล้วก็แผ่นเพจสีแดงของ ที ดับเบิลยู ไอ ให้ด้วยค่ะ ด้านท้ายนะคะก็จะมีการตกให้ทั้งหมด สอง ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีด้านห้อยโหนเพิ่มเติมมาให้นะคะ ขึ้นลงสะดวกด้วยแล้วก็สวยงามด้วย มาในส่วนของบัมเปอร์ท้ายนะคะ ติดเป็นโลโก้ของ Mitsubishi ให้ข้อฝาท้ายไปเลยนะคะ โดดเด่นไปเลย แล้วก็ตัวกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นแบบโอบนะคะ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ มีห่วงให้ แล้วก็มีลูกบอลนะคะสำหรับลากจูงให้ด้วยนะคะ ในส่วนของชุดโปรโมชั่นนี้ปุ้ยบอกเลยว่า อ่ะยังไม่พอนะคะ ลูกค้าขออะไรปุ้ยจัดให้ มาในส่วนภายในนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็นเบาะนะคะ เปลี่ยนเบาะเป็นสีดำแดง ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ได้ถอดเบาะเก่าออกนะคะ เป็นเบาะที่เราสั่งทำหุ้มใหม่ให้ลูกค้านะคะ เบาะเดิมก็คงยังอยู่ ปุ้ยก็ บริการทำให้ทุกรายการนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยากได้ แต่งแบบไหนขอแค่แจ้งปุ้ยมานะคะ จัดแต่งให้แบบนี้และส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับคันนี้ก็ส่งมอบที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากไปดูรถที่โชว์รูมหรือ อยากซื้อออนไลน์ให้ปุ้ยนำรถสวยๆมามอบให้แบบนี้ก็โทรเข้ามาหาปุ้ยได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง นะคะ ปุ้ยมิตซูตามใจยินดีบริการค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ